สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ใส่ อันนั้น ถ้าภาค ถ้าแถวภาษากลางๆเพิ่นสิเอิ้น บุก เอิ้นอีบุก เอิ้นบุกครับ แกงใส่บุก แต่บ้านเฮาแถว บ้านแถวนี้นี่ เพิ่นสิเอิ้นกะเดือ นี่ครับ ใส่พร้อมกับต้มน้ำยานาง ปอกลอกลอกใส่ ปอกปอกปอกเปลือกมันออกแล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ เอามาแกงใส่กันพี่น้องใส่กับหน่อไม้ลองเบิ่งเพราะว่าตั้งแต่ สมัยก่อนสมัยตั้งแต่ยังน้อย พ่อแม่แกงให้กินอยู่ แต่หลังๆมาพักหลังๆมาใหญ่มาแล้วก็กลับบ่ได้กินแล้ว แต่มื้อนี้พอดี ข้างบ้านนี่เพิ่นเอา เอามาให้เพิ่นไปเอาเพิ่นไปนาแล้วเพิ่นเลยไปหาหน่อไม้ เห็นหน่อไม้เพิ่นเลย เอามาก็เอามาให้ เอาตัดเอาอัน กะเดือเอาอีบุกนี่มานำ แล้วสิแกงลองเบิ่ง ถามเพิ่นว่าแกงจังไดก็แกงแกงปกติเฮานี่แหละแต่ย่องใส่น้ำอย่าน้องอย่านางนี่ล่ะว่าซั่น ก็เลยลองเบิ่งอ้าวมันสิเป็นจังไดพี่น้อง กำลังกำลังสิเดือด เดี๋ยวไปเบิ่งเอา ผักมันมีผักอยู่ครับพี่น้องใส่ผัก กำลังเดือดเลยน้องเอ้ย เดือดฟดเป็นตาแซ่บเลยฮะ ที่เป็นยังไงดอก กำลังเลยล่ะ บ่มีปูบ่มีปลาบ่มีหยังใส่พี่น้องเอ้ยแกงแต่พวกนี้ล่ะ ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดก็ตั้งแต่ยังน้อยๆน่ะกินแล้ว กินแกงใส่อีลอกอีลอกก็เคยกิน แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่ได้เข้าป่าบ่ได้เข้าป่าแต่สมัยแต่กี้ตั้งแต่ยังน้อยนี่แม่เพิ่นมักไปหาของป่ามากิน แต่เดี๋ยวนี้ป่ามันก็บ่มีฮอดป่าแล้วล่ะพี่น้อง ป่าเฮ็ดป่าอย่างตะกี้ผักหวานก็มีอยู่ในป่าผักหวานป่าแม่ก็หาเคยหามากิน ไปเอาหวายหวายหวายน้อยนี่พี่น้อง มาแกงแซ่บพี่น้องหวายแล้วก็ข่าหน่อข่าหน่อหวายเพิ่นไปหามาแกงสมัยตะกี้เข้าป่าไปหา แม่เพิ่นไปหามันสิมีเห็ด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 บดเห็ดลมนี่ล่ะเห็ดบดเห็ดธรรมชาติ เพิ่นไปหามามีแต่ของธรรมชาติทั้งนั้นหวายก็หวายหวายน้อยหวายนั่งนี่หวายน้อยๆหัวน้อยๆซ้ำซ้ำปมือซ้ำอันนี้มาแกงปอกแกงกินแซ่บพี่น้องเอ้ยขมๆนิดนึงหวายนะแกงแซ่บแต่คุมื้อนี่โอ้ยหากินยากพี่น้องเอ้ยหากินยากแล้วหากินยากอันนี้ก็ผักกาดตงผักกาดตงนี่ผักผักอีตู่ผักแมงใบแมงลักครับมีแค่นี้ล่ะใส่บ่มีหยังมีแต่มีแต่พืชมีแต่พืชพันธุ์ทั้งหลายอาจสิมีอันนั้นใส่เนี่ยก็คือปลาร้านอกนั้นก็บ่มีหยังแกงใส่น้ำยานางเอาน้ำยานางมาใส่กันหน่อยก็คือน้ำน้ำน้อยๆพอดีน้ำยานางยังเหลืออยู่อืมอืมใส่หมดจ้ะบุญรอดเอ้ยยังผู้เดียวมึงอีดำเราหายไปเลยอีดำนี่จักเขาเสียไปจังใดล่ะจักมันคนสิเอาไปบ่ฮึคันเอาไปเอาไปเลี้ยงใครอยู่ หมาพันหมาคุ้นๆพี่น้องหมาบ่เคยเห่า บ่เคยเห่าบ่เคยเห่าคนเข้ามาบ้านก็บ่เคยเห่ามีแต่หยอก ญาติเขาอุ้มไปอยู่ดอก เพราะมันบ่เห็น ถ้าว่ารถส้นรถหยังมันก็ต้องเห็นคาบมันล่ะอยู่หน้าบ้าน นี่บ่มีพี่น้องบ่เห็น เข้ามาเข้ามาเร็วๆๆเข้ามามาเข้ามา หมดกัดคอมาเข้ามาพี่เข้ามาเร็วๆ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 เร็วเข้ามาพี่ เข้ามา เข้ามาไว้ เข้ามา เข้ามาเข้ามา เฮ้ย เนาะ นี่ นี่เหลือเท่านี้แหละพี่น้องเหลือตัวเดียวนี่แหละนี่ เหลือลูกสาวผู้เดียว อย่าลงเด้อ อย่าโตนเด้อขาหักคอหักได้ คอหักบ่รับรู้ได้ ต้มกะเดือให้สุกๆซะก่อนพี่น้อง นี่เพิ่นคือเหลียวมกคุณมกพี่ใส่บัดนี้เอ้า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  เอ้า ยินเสียงหม้อฟดบ่บ่จักบ่ฮู้ว่าเสียงหม้อฟด ที่หม้อเดือด มันปนเพราะว่า ข้าวเบื่อพี่น้องข้าวเบื่อติดก้นหม้อ อ่ะสิลงสิลงอ่ะลง โซนขากล้องเด้อโซนขากล้องเด้อกล้องสิตกเด้อ อืม กล้องสิตกกล้องสิตก ใส่ปลาร้าแล้วพี่น้องใส่ปลาแดกละ ใส่ปลาแดกใส่ชูรส คือสิสุกแล้วล่ะ ชิมเบิ่งก่อน เกลือกันหน่อย ยัง
ที่พักนอน
อืม
เป็นอะไรอีปีอีดำเงียบเลยเลยเนาะตามนั้นเลยเนาะ
โอ้ยมันก็แล้วแหละบ่เห็นดอก
อืมอะไร เขาจะว่าว่าบ้านนอกหมาดำเขามากินอย่างเขาเอาไปกินได้เรียบร้อยแล้วนะ
ก็กินนะกูย่านเขากินยังวะ มาดำเขากิน
อืม โอ้ยไปนั่นเด้อบอกว่ากันรู้จักตั้งแต่แรกเนาะมันเป็นอะไรมันเป็นอันมันเป็นอะไรเขาจะมากินมันมันดีแนวเลอะเขาว่าแนวเลอะ
จักเขาว่ามันเป็นยา
โอ้เหมือนเออเคยได้ยินอยู่ ว่าเขามากินหมาดำว่ามันเป็นยากำลังวังชาหรือสังหรือว่า
เออ
เป็น ขายกันได้ราคาว่ะหรือว่าอะไรนี่แหละ
อืม
อืม
กำลังแกงหน่อไม้อยู่นี่
นี่
แกงหน่อไม้เออเขาเอาเขาเอามาให้
อ๋อจะถ่ายคลิปเหรอ ตอนนี้จะถ่ายคลิปไหมหนอ
เออใช่คุยได้เป็นอย่าง
โอ้ตายห่าตายห่าค่ะงั้นท่านก็อยากค่อยบ่อยากออกเสียง
<laughs>
<laughs> โอเค
เออเออ
เออจ้าจ้า
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย สุกเรียบร้อยใส่ผักอีตู้เรียบร้อย ชิมเบิ่งก่อนอีกก่อน รสชาติมันสิเผ็ดเผ็ดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยแกงพวกนี้ แซ่บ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  ไม่ได้กินนานแล้วตั้งแต่ ยังน้อยพี่น้องเลย อ่ะไว้สันนี้สก่อนเดี๋ยวปรุงหม้อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหม้อก่อน เอาไว้สันนี้สก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งซอยๆกันนะครับพี่น้องซอยดันแน่ ดันซอยกันพี่น้อง ให้มันฮอด หมื่นฮอดแสนน้ำเพิ่นเนี่ยดู ซอยๆกันเด้อเอาละวันนี้เดี๋ยวไว้ซ้ำนี้สก่อนสวัสดีครับ